สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับทางช่อง NW Realestate เจ็ดแปด นะครับเราสองคนนะครับจะพาไปชมที่ดินนะครับถูกนะครับหนึ่งแปลงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบัลลังก์นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ใกล้ถนนเส้นนี้นะครับคือโคกสวายนะครับลำเชียงไกรนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมชนบ้านตะเข้นะครับผม
ค่ะ สะตะเข้นะคะ
ครับผม
เมื่อกี้เราไปตรงโนนไทยก็จะเป็นชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่าตรงบัลลังก์เนี่ยเขาจะเป็นบ้านสะตะเข้นะคะ คุณผู้ชมคะ
ใช่ครับตรงนี้นะครับพอถึงแยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องบอกท่านผู้ชมกันนะครับเราเดินทางมาจากถนนสุรนารายณ์นะครับวิ่งมาถึงแยกนี้นะครับเขาเรียกว่าแยกบ้านบัลลังก์นะครับให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะจะมีสระบัวสวยๆอยู่นะคะ คุณผู้ชมให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าบ้านบัลลังก์นะคะพี่นัทบ้านบัลลังก์หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ตรงนี้เราจะเข้าไปที่บ้านบัลลังก์นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับผม
หมู่ที่สิบเอ็ด ค่ะ
นี่นะครับสองฝากฝั่งทางนะครับเขาก็จะปลูกนะครับเป็น พืชพันธุ์นะครับผลไม้นะครับมีไร่นานะครับสวนผสมนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับก็วิวนะครับท้องนาสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ราคาถูกนะครับมากๆเลยครับอีกหนึ่งแปลงนะครับที่เราอยากจะแนะนำให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันเลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ว้าว ตรงนี้เขาจะเป็นที่ไร่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งไถนะคะ พี่นัทยังไม่ได้แบบปลูกอะไรนะคะ ดินเขาดีมากๆค่ะ ตอนนี้เราตรงต่อไปก่อนนะคะ จากดูจากพิกัดแล้วนะคะ ประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ บวกลบนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ตรงต่อไปก่อนนะคะ แหม่มก็กำลังชมสวนของอ่าชุมชนบ้านบัลลังก์ด้วยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะปลูกแบบสวนผสมค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังเยอะมากๆเลยนะคะ แถวนี้ก็ทำมันเยอะ ทำมันสำปะหลังเยอะเหมือนกันนะคะพี่นะ
ใช่ครับน้องแหม่มครับ
ดินดีมาก
แล้วก็ดินนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเป็นดินดินที่ดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสวนมันสำปะหลังเนี่ยโอ้โหเต็มทั้งสองฟากฝั่งทางเลยนะครับแล้วก็สวนผสมเห็นไหมครับมีกล้วยนะครับโอ้มีปลูกมะม่วงด้วยนะครับตรงนี้นะครับน้องแหม่มเป็นสวนมะม่วงด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะพี่นัท ค่ะ ใช่แล้ว เนี่ยกล้วยด้านซ้ายมือนะคะ เป็นสวนกล้วยแบบหนาแน่นมากๆเลยนะคะ
จากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินครับก็ประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด กม.นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราถ่ายทำนะครับบรรยากาศนะครับให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
แปลงนี้เราต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเรามากันครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาชมแปลงที่ดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่นะคะ
แปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะคะน้องแหม่ม
สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ
ว้าวที่สำคัญนะครับถูกมากๆอย่างที่แจ้งในคลิปไลฟ์สดเมื่อสักครู่นะครับว่าไร่ไม่ถึงแสนนะคร
ใช่
ับ
เพราะว่าเราขายถูกมากๆเลย แปลงนี้ก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะกำลังจะหาที่ดินนะคะ การเกษตรราคาย่อมเยานะคะ แบบแนะนำแปลงนี้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยยังถูกอยู่นะคะ ไร่หนึ่งแบบถูกมาก ถามว่าเพราะอะไรถึงถูกนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาซื้อไว้เป็นสิบ เกินสิบปีแล้ว ก็คือครอบครองมานานมากแล้วนะคะคุณผู้ชม ครอบครองมานานมากแล้วก็สามารถที่จะขายในราคาถูกได้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่เป็นเจ้าของเพิ่งจะซื้อขายมาไม่นาน ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนนะคะ อู้พี่นัทค่ะ วัวกำลังมาแล้ว เยอะเลย
<laughs>
มีแต่ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลยพี่นัท
ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม
<laughs> ใช่เมื่อกี้วัวตัวใหญ่ไปเริ่มเลยค่ะ
นี่นะครับพอถึงแยกนี้นะครับให้เราเลี้ยวไปทางด้านขวามือนะครับเข้าสู่บ้านบัลลังก์นะครับ
ค่ะ ใช่ ว้าว พี่นัทคุณตาเขาใช้รถไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากๆ ถนนดีนะคะ เป็นถนนลาดยาง ตรงต่อไปก็จะเป็นบ้านบัลลังก์นะคะ
ใช่ครับถนนลาดยางเส้นนี้นะครับน้องแหม่มเห็นไหมครับว่าจะเรียบไปทางคลองส่งน้ำด้วยนะครับมีคลองส่งน้ำขนานไปมากๆนะครับก็แสดงว่ามีน้ำใช้ตลอดปีแน่นอนครับ
ตรงต่อไปเป็นบ้านบัลลังก์ ค่ะ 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 ใช่แล้ว ตอนนี้นะคะมีลูกค้านะคะสอบถามนะคะว่าเอ่อที่ดินเงินเอ่อแปลงนี้เป็นผ่อนไหม ถ้าแปลงเงินผ่อนจะเป็นแปลงเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปถ่ายคลิปมานะคะ
ใช่ครับ
ส่วนแปลงนี้ขายยกแปลง สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวาขายเงินสดนะคะ
แปลงนี้ถูกมากนะครับ
ใช่ ราคาถูกแล้วก็ขายยกแปลงนะคะ ส่วนถ้าแปลงเงินผ่อนก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ตารางวา ตอนนี้ยังขายอยู่นะคะ มีว่างแค่แปลงเดียวเท่านั้น สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แต่ว่าแปลงที่กำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมเนี่ยค่ะ อันนี้ขายเงินสดนะคะ แล้วก็ขายยกแปลงนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ
ตอนนี้เราผ่านหน้าวัดบัลลังก์แล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ ผ่านหน้าวัดบัลลังก์นะคะ
จงรวยทันใจสาธุครับ
สาธุวายสาธุค่ะ
ศาลาเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ
ใช่ศาลาเขียนไว้ว่าจงรวยทันใจ อุ๊ย
สาธุค่ะ
พี่นัท สาธุค่ะ เราขับรถผ่านมาแสดงว่าเราจะรวยทันใจแล้วนะคะ เขาบอกว่า
จงรวย
จงจงรวยทันใจนะคะสาธุ
สาธุไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
วัดบัลลังก์นะครับเมื่อกี้นี้นะครับที่เราผ่านมานะครับผมจากจุดนะตรงวัดบัลลังก์เนี่ยครับถึงแปลงที่ดินก็ประมาณสักสามกมกว่าๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สามกม จากวัดบัลลังก์ไปแปลงที่ดินประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่า สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา ดินดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นดินลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ พร้อมโอนนะคะ อยู่ติดกับสระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ แล้วก็แบบอยากจะพาคุณผู้ชมไปชมด้วยว่าเขาอยู่ใกล้ไฟฟ้าหรือเปล่า
นี่เราเข้าสู่ชุมชนบ้านหนองแวงนะคร
บ้านหนัองแวงหมู่สอง
บ
ตำบลบัลลังก์ บ้านหนองแวงหมู่สอง ตำบลบัลลังก์นะคะ
ใช่ครับจากบ้านหนองแวงเนี่ยไปถึงที่ดินก็ สองจุดหนึ่ง กมครับ
ค่ะ สองจุดหนึ่ง กม ก็ไม่ไกล
นี่นะครับน้องแหม่มพอถึงทางแยกตรงด้านนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็ให้เลี้ยวไปทางขวานะครับเอ้ยทางซ้ายนะครับโทษทีนะครับ
โอ้ เลี้ยวทางซ้าย
ว้าวบึงอะไรนะครับสวยมากเลยน้องแหม่ม
โอ้บึงใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ พี่นาใช่ใช่เอ่อยังไม่ใช่สระประปาใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะโอ้สวยมากตรงนี้นะครับน้องแหม่ม ยินดีต้อนรับสู่บ้านหนองแวงนะครับตรงนี้เขาเรียกบ้านหนองแวงนะครับหมู่สองนะครับ
<laughs> ยังไม่ หมู่สอง ใช่หมู่สองอุ้ยสระเขาใหญ่มาก
โอ้สวย
อุ้ยพี่นะสระสระใหญ่จริงๆค่ะ
มากๆน้ำใสด้วยค่ะน้องแหม่มน้ำใสปิ้งเลย
ใช่แล้วเหมือนมองผิวเผินนี่เหมือนทะเลเลยนะคะพี่นัทน้ำแบบสีเหมือนทะเลเลยค่ะ
<laughs> โอ้โหเป็นบึงใหญ่และน้ำใสมากน้องแหม่มคะ
เป็นบึงใหญ่มากๆใช่ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย ถ้าแถวโคราชในเมืองโคราชก็จะคล้ายๆอ่าบุ่งตาหลัว
ใช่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 
ที่เขาไปออกกำลังกายกันนะคะ แถวนั้น
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ค่ะจะเป็นบึงขนาดใหญ่
เราก็เลาะริมอ่างเก็บน้ำเรียกว่าอ่างเก็บน้ำได้เลยนะครับเพราะใหญ่ขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับพอถึงจุดนี้นะครับก็ให้เราเลี้ยวมาทางซ้ายมือนะครับผม
ค่ะตรงต้นต้นตาลหรือเปล่าพี่นะ
ต้นตาลนะครับน่าจะต้นตาลนะครับผม
ต้นตาล เลี้ยวซ้ายมือปุ๊บตรงต้นตาลเราเลียบสระน้ำมาสระน้ำใหญ่ เห็นต้นตาลปุ๊บให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ใช่ครับ
จะเป็นถนน
หินคลุกนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นหินคลุกนะคะ แต่ว่าเป็นหินคลุกแบบแน่นๆนะคะใช่เป็นหินคลุกแบบแน่นๆ
ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับน้องแหม่มตรงนี้นะครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชม ทางที่จะไปที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้จะติดกับสระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จ พร้อมโอน ขายเงินสดนะคะ ขายยกแปลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะไป ปรึกษาสถาบันการเงินหรือว่าอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะของแบบ NW Real Estate เจ็ดแปด จะมีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะคุณผู้ชมแต่ละแปลงแต่ละเจ้าของนะคะจะเงื่อนไขการขายแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้มีเสียงหมาหน่อยนะครับ น้องแหม่มน้องน้องเพราะน้อ่งไล่รถมานะครับ
ใช ค่ะ น้องแบบแท็กทีมกันมาเลย โอ้โห ประมาณสามตัวนะคะ คุณผู้ชม ดูกระจกหลัง เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูกระจกด้านข้าง สามตัวคือเขาเห่าเป็นพิธีไงพี่นัท
โอ้ตรงใช่ครับตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนเกษตรของเพื่อนบ้านนะครับ น้องแหม่มเห็นไหมครับบ้านเขาปลูกไว้นะครับ
ใช่แล้วว้าว ใช่ค่ะ
รายล้อมตรงด้านนี้เลยนะครับผม
ใช่โอ้เป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะพี่นัทคะทำเป็นบ้านสวนน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนนหินคลุกอยู่นะคะ เรายังอยู่บนถนนหินคลุกอยู่นะคะคุณผู้ชมของบ้านหนองแวงใช่ไหมคะพี่นัทหนองแวงหมู่สอง
ใช่ค่ะ
นะคะ บ้านหนองแวงหมู่สองบางครั้งนะคะ แปลงที่ดินก็จะเชื่อมต่อหลายหมู่บ้านนะคะ จากที่สังเกตดูนะคะ ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
จะจะไม่ได้แบบเอ่อขึ้นกับหมู่บ้านนี้เลยก็คือเหมือนจะอยู่ระหว่างระหว่างแบบหมู่บ้านข้างเคียงด้วยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นถนนหินคลุกอยู่นะคะ
นี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับน้องแหม่มถนนเส้นนี้นะครับผม
ใช่ค่ะถนนกว้างขวาง ใช่แล้วแหม่มจะแจ้งคุณผู้ชมว่าอ่าแหม่มถ่ายคลิปนี้นะคะ ก็จะเอาไปให้เจ้าของได้รับชมด้วย เพราะว่าเจ้าของก็ไม่ได้มา หลายปีแล้วนะคะพี่นัทเพราะว่าเจ้าของอยู่กรุงเทพนะคะ
อืม อื ม
ก็เลยต้องการที่จะขายนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้
นะครับ
สิบเจ็ดไร่สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ
นี่ครับย้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับราคาแปลงนี้ถูกมากเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีนะครับเมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็หลายชุมชนใหญ่ๆเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วทางบ้านบัลลังก์บ้านหนองแวงนะคะ นี้ทางเพื่อนบ้านเขากำลัง ทำการเกษตรอยู่นะคะคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ก็เริ่มเป็นถนนดินแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เริ่มเป็นถนนดินแล้ว แต่ว่าถนนดินก็ยังกว้างขวางอยู่นะคะ
ใหญ่อยู่นะครับน้องแหม่มยังใหญ่อยู่
ใช่ยังกว้างขวางอยู่นะคะ
โอ้พี่นัทเห็น ปลาปลาแล้วนะครับพี่ทางทางเจ้าของบอกว่าใกล้กับ
เหรอพี่นัทเห็นปลาปลาแล้วใช่ไหม
ที่ผลิตน้ำประปาใช่ไหมครับของ
ใช่ ติดกันเลยค่ะพี่นัทค่ะใช้คำว่าติดกันเลยตามโฉนดเนี่ยติดตรงนั้นเลย
ชุมชนเลยมั้ยอ๋อ
แต่ว่าที่เราอยากจะทราบคือเราอยากจะทราบแล้วก็เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับชมข้อเท็จจริงด้วย เราอยากจะทราบว่ามีถนนเข้าไปจนถึงแปลงที่ดินหรือเปล่านะคะ
ครับ
เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ตามโฉนดเนี่ยระบุว่าอยู่ติดกับ สระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าแล้วเขาใช้ถนนเส้นไหนกันใช่เขาใช้ถนนเส้นไหนกัน
อืม เส้นไหนใช่ไหมครับวันนี้ก็มาพร้อมๆกันนะครับว่า
ถูกต้องค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะครับว่าเราใช้ถนนเส้นไหนในการเดินทางนะครับเข้าสู่แปลงที่ดินนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ไม่นัดขับมานี่ก็โอ้โหทางใหญ่อยู่นะ
รู้สึกอุ่นใจ ใช
ทางใหญ่อ่ยู่
ตอนนี้แบบอุ่นใจนะคะ คือแบบอุ่นใจในเรื่องของความกว้างของถนนนะคะคุณผู้ชม
กว้างมากเลยนะครับ
ใช่ ถ้าถนนกว้างนี่คือแบบอุ่นใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนดินหรือว่าถนนหินคลุกถนนลูกรังหรืออะไรก็ตาม ขอให้กว้างเอาไว้เนี่ยโอเคแล้ว เพราะว่าอนาคตมีโอกาสจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม อนาคตมีโอกาสพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตอนนี้อ้าวก็ก็จะมีหินคลุกบ้างเล็กน้อยนะคะพี่นัทค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นหินคลุกเล็กน้อยนะคะ ถนนยังถือว่ากว้างขวางนะคะ ถือว่าสัญจรได้สะดวกสบายเลยนะคะคุณผู้ชมคะ เป็นถนนดินนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแน่นแล้ว ตรงนี้มีหินคลุกนิดนึง
นี่คะน้องแหม่มเห็นไหมสระน้ำ
อุ๊ยพี่นัทคะ
ประปาหมู่บ้านตรงด้านนู้นใช่ไหมคะน้องแหม่มเดี๋ยวเราต้อง
มีเสาไฟใช่ไหมคะน่ะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปตรงด้านนั้นแน่ๆนะคะน้องแหม่มเพราะว่าทางท่านเจ้าของบอกว่าอยู่ใกล้อยู่ติดกับตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อยู่ติดค่ะเดี๋ยวเราไปดูมุม โอ้ด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูด้านนี้ นั่นนะคะ จะเป็นแท้งๆน้ำใช่ไหมคะพี่นัทตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นสระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ พี่นัทแล้วก็เขามีเสาไฟด้วยใช่ไหมเพราะเขาต้องผลิตน้ำอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
หรือเปล่า ฉะนั้นที่ดินแปลงนี้ก็ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ อีกแปลงหนึ่ง สิบเจ็ดไร่สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวาอ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าที่บอกว่าติดติดกับสระน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย ติดตรงไหนแล้วเราใช้ถนนอะไรเข้าไปนะคะ แต่แบบก็เข้าใจนะคะว่าแบบเข้าใจนะคะพี่นัทว่า ตรงสระน้ำเขาต้องมีถนนนะคะ ไม่งั้นเขาจะไปรอบสระยังไงใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เห็นกับตาเราก็ยังไม่อยากจะไป การันตีนะคะ เราจะต้องไปเห็นกับตาแล้วถึงจะแนะนำคุณผู้ชมได้นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนนหินคลุกอยู่นะคะ เป็นถนนหินคลุกของบ้านหนองแวงนะคะ ถนนหินคลุกของบ้านหนองแวงหมู่ที่สองนะคะคุณผู้ชม ถนนกว้างขวางนะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาแล้วแถวนี้เขาก็ทำนากันด้วยนะคะ
ใช่ครับเป็นนา
เนี่ยเขาทำนา
ที่พี่นัทเห็นนะครับน้องแหม่มเป็นเป็นที่นาผสมกับไร่มันสำปะหลังนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ อ๋อเป็นที่นาผสมไร่มันสำปะหลังนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ที่เราวิ่งไปพี่นัทเห็นว่ามันเอ่อมีคลองส่งน้ำด้วยนะครับ
อ๋อมีคลองส่งน้ำใช่ไหมคะ
นี่นะครับเห็นไหมครับน้องแหม่มคลองส่งน้ำเนี่ยเรียบไป้ตามถนนเลย
โอ พี่นะคะอันนี้คือเสาไฟฟ้าถึงตรงที่ดินเลยอ่ะใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเขาเขาทำน้ำประปาก็มีไฟฟ้า
นะครับ อืมเหรอคะ อืม
นะคะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ โอ้ราคานี้คุ้มมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับน้องแหม่มครับ
ราคานี้เมื่อมีไฟฟ้านี่คุ้มมากๆเลย เพราะว่าเจ้าของไม่ได้มาดูหลายปีแล้วนะคะคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้แบบจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรับชมพร้อมๆกันแล้วก็ดินเขาก็ดีนะคะเนี่ยเป็นแบบเขียวขจีเลยต้นหญ้านะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ข้าวนะคะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ข้าวนะคะเป็นหญ้าเลี้ยงวัว น่าจะเป็นหญ้าเลี้ยงวัวเนี่ยเขียวขจีนะคะตอนนี้อืมเขียวมาก
เขียวขจีกันเลยใช่ไหมคะน้องแหม่มแบบว่า
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถนนด้วย
โอ้สิแสดงว่าเขาออกได้หลายเส้นทางนะน้องแหม่มเพราะว่าพี่นัทเห็นเส้นทางทางนี้ก็เข้ามาได้นะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเขาออกได้หลายเส้นทางเลยครับผม
โอ้มีเสาไฟฟ้าพี่นัทค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูนะคะว่าเอ๊ะที่ดินสิบเจ็ดไร่เนี่ยอยู่ติดตรงไหนอุ้ยมีนกตรงนี้ด้วย
ใช่ครับมาพอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเพื่อเข้าสู่
ค่ะ อ่ะเราเลี้ยวซ้ายเลย
อ่าอ่างเก็บน้ำนะครับ
ค่ะ
ผลิตไฟฟ้านี่พี่นัทว่าทางนี้ก็น่าจะเข้าได้นะครับน้องแหม่ม
ค่ะแต่เราลองซ้ายก่อนใช่ไหมคะอ่ะเราลองไปด้านซ้ายก่อน
เดี๋ยว ทางนี้มาจากน่าจะมาจากชุมชนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ
แล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนะครับผม
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปสระน้ำประปาหมู่บ้านหนองแวงหมู่ที่สองนะคะ ถือว่าตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้กับบ้านหนองแวงนะคะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะเขาบอกว่าอ่าเป็นอบต.เป็นสระเป็นที่เขาผลิตประปาเลยนะคะ ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยเสาไฟฟ้าล้อมรอบเลยนะคะ โอ้โหพี่นัทเราขึ้นเนินไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราขึ้นมอไปเลยนะครับผม
<laughs> คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นมอไปนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นถนนเลียบกับ ถนนเลียบกับสระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ
ใช่ไหมคะน้องแอม
ถูกต้องค่ะพี่นัทแต่เราจะต้องไปดูว่า
เราเข้าไป
เขาติดฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราต้องไปดูจากรูปแปลงแล้วก็พิกัดนะคะแต่ตอนนี้เราอยากจะมาดูว่าเขามีถนน
ว้า ว
ไปที่นาเราหรือเปล่า
อืมก็มีน้ำอยู่นะคะน้องแมม
ใช่ มีน้ำก็เป็นเป็นสระแบบผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านของชุมชนเลยนะคะ
ใช่ครับโอ้น้ำเต็มเลยนี่
น่าจะเป็นชุมชนใหญ่นะคะพี่นัทอืมผลิตตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยนะคะโอ้ย
นี่ไฟฟ้าต้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม
ไฟฟ้าใกล้ๆเลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยนะคะ มีเสาไฟฟ้า ราคานี้คือมีเสาไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่ครับเราก็วิ่งมาเขาเรียกว่า
โอ้
อ่าอ่างเก็บน้ำนะแก้มลิงบ้านหนองเขวา
แก้มลิง อ๋อแก้มลิงบ้านหนองเขวานะคะ
นะครับผม ก็มีทางไปอยู่นะครับเดี๋ยวเราวนไปด้วยกันนะครับผม
ค่ะ แสดงว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ระหว่างระหว่างบ้านหนองเขวาแล้วก็บ้านหนองแวง หมู่ที่สองใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
อยู่ระหว่างอุ๊ยแล้วถนนเขาก็เป็นถนนหินคลุกนะคะ เหมือนเราอยู่บนเขื่อนเลยค่ะพี่นัท
เหมือน เหมือนวิ่งไปสันเขื่อนยังไงบอกไม่ถูกใช่ไหมครับนุ
ใช่ใช่อุ๊ยสวยมาก โอ้โหพี่นัทค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะ สวยมากๆเหมือนเรามาเที่ยวเขื่อนเลยค่ะ
นะคะ
ใช่ตอนนี้เหมือนเรามาเที่ยวเขื่อนเลย เนี่ยนะคะ เป็นแบบต้นหญ้าแล้วก็ที่นาสวยมากเขียวขจีนะคะคุณผู้ชม เหมือนเรามาชมธรรมชาติอยู่เอ่อ
ริมเขื่อนใช่ไหมครับนุ
ริมเขื่อนใช่แล้วค่ะ คือเป็นที่ส่วนตัวเลยดีกว่านะคะ เป็นที่ส่วนตัวเลยนะคะ ตอนนี้แบบกำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สาม งานนะคะ เจ็ดสิบ ตารางวา จะตั้งอยู่ที่ตำบลบัลลังก์นะคะอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา คุณผู้ชมชมได้เลยนะคะว่าโอ้โหเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เขาเรียกว่าแก้มลิงบ้านหนองเขวา
ใช่ครับ
แก้มลิงบ้านหนองเขวานะคะ เราติดกับตรงนี้เลยเราได้วิวสวยเลย เหมือนยกทะเลส่วนตัวมาไว้เลยนะคะคุณผู้ชม เหมือนยกทะเลส่วนตัวมาไว้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเป็นไฟฟ้าที่เขาใช้ผลิตน้ำประปาหรือเปล่าตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้องวัว โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้น้องวัวเยอะมากๆ ตอนนี้วัวกำลังกินหญ้าอย่างมีความสุขนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะเดี๋ยวเขาก็ใกล้เข้าคอกแล้ว
ใช่ครับ
อุ้ยสวยจัง
นี่เราน่าจะถึงที่ดินแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้แล้วถึงแล้วเหรอคะพี่นัท
ครับผม